รีวิวสถานที่ ep สี่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูโซนที่เราชอบมากที่สุดเลยนะทุกคน พร้อมที่จะดูไหม นี่โซนที่เราชอบมากที่สุด ถามว่าทำไมชอบล่ะ เพราะมันมี tambourine มันมีลูกปั้น มันมีลูกบอลด้วย นี่ลูกบอล แล้วก็มันมีโต๊ะสนุกเกอร์ด้วย มาทุกคนเราจะมากระโดด tambourine กัน สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิ่งที่พิเศษก็คือมีลูกบอลด้วย เดี๋ยวจะมาเล่นลูกบอลกัน นี่ก็คือโซนที่เราชอบมากที่สุดในบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย